ยี่สิบ ตัวละครน้องสาวที่ได้รับการโหวตมากที่สุด ตัวละครน้องสาวเป็นอีกหนึ่งคาแรคเตอร์ที่อาจทำให้คุณหลงรักได้เพราะความน่ารักสดใสความเป็นยันเดเระหรือบาคอน วันนี้เราเลยอยากจะพามาดูกันว่าจะมีตัวละครน้องสาวคนไหนบ้างที่ได้รับการโหวตมากที่สุด จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ ranking dot net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก โหวตจะมีคนที่คุณชอบหรือไม่อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ ยี่สิบ โคชิงายะโคมาริจากเรื่องสาวใสหัวใจบ้านทุ่ง ห้าสิบสามจุดสอง คะแนน อันดับ สิบเก้า นางยิสะคุโบะจากเรื่องคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบ ห้าสิบสี่จุดแปด คะแนน อันดับ สิบแปด โดเรมี่จากเรื่องโดราเอมอน ห้าสิบห้าจุดเก้า คะแนน อันดับ สิบเจ็ด ลาเทียสจากโปเกมอน ห้าสิบหกจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สิบหก ฮิมิโนะโคจิอากิโกะจากเรื่องพี่แล้วทำไมถ้าใจอยากจะรัก ห้าสิบเจ็ดจุดห้า คะแนน อันดับ สิบห้า อิซึมิซากิริจากเรื่องน้องสาวของผมเป็นอาจารย์เอโรมังกะ ห้าสิบแปดจุดหก คะแนน อันดับ สิบสี่ นานาลีแลมพลุสจากเรื่องโค้ดกีอัสภาคการปฏิวัติของลูลูส ห้าสิบแปดจุดหก คะแนน อันดับ สิบสาม อาราลากิซึกิฮิจากเรื่องปกรณัมของเหล่าทูต ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด คะแนน อันดับ สิบสอง อาราลากิคาเรนจากเรื่องปกรณัมของเหล่าทูต หกสิบเอ็ดจุดเก้า คะแนน อันดับ สิบเอ็ด คังุยะจากเรื่องกินทามะ หกสิบสองจุดสี่ คะแนน อันดับ สิบ โคซากะคิริโนะจากเรื่องน้องสาวของผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอก หกสิบเจ็ดจุดเก้า คะแนน อันดับ เก้า ชิโร่จากเรื่อง No Game No Life หกสิบเก้าจุดสอง คะแนน อันดับ แปด คามาโดะเนซึโกะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูร เจ็ดสิบจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ เจ็ด ลีฟาจากเรื่อง Sword Art Online เจ็ดสิบจุดหก คะแนน อันดับ หก โดมาอุมารุจากเรื่องน้องสาวสุดติ่งอุมารุจัง เจ็ดสิบจุดเก้า คะแนน อันดับ ห้า นิชิมิยะยูซุรุจากเรื่องรักไร้เสียง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ คะแนน อันดับ สี่ ฮิราซาวะอุยจากเรื่อง เค โอ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด คะแนน อันดับ สาม ชิบะมิยุกิจากเรื่องพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวท เจ็ดสิบสามจุดหก คะแนน อันดับ สอง มิคังยูกิจากเรื่อง To Love Ru เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ คะแนน และอันดับ หนึ่ง คือฮิคิงายะโคมาจิจากเรื่องกะแล้วชีวิตรักวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสเลยสักนิด เก้าสิบสอง คะแนน